เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าน้ำนมคุณแม่ที่แช่ไว้นั้นบูดหรือไม่ สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าน้ำนมคุณแม่ที่แช่ไว้นั้นบูดหรือไม่คุณแม่ที่ต้องไปทำงานคุณแม่นักปั๊มคุณแม่ที่สต๊อกนมเอาไว้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยคุณแม่จะต้องรู้อยู่แล้วนะวิธีการเก็บให้สะอาดนะคะแล้วก็ช่องตู้เย็นต่างๆในแต่ละช่องเนี่ยอยู่ได้กี่วันนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆ ครั้งบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะนมมันดูแปลกๆนะไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่านะคะวันนี้หมอป๊อปมี3ข้อในการดูง่ายๆนะคะว่านมเสียหรือเปล่านะคะอันที่1นะคะเรื่องของกลิ่นนะคะนมที่เสียเนี่ยอาจจะมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะคะ กลิ่นหืนเนี่ยไม่ใช่นะนมสต๊อกส่วนใหญ่บางคนจะมีกลิ่นหืนได้จากน้ำย่อยไลเปสที่ย่อยไขมันนะคะอันนี้จะมีกลิ่นหืนได้นะถ้าสมมุติว่านมของคุณเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอันนี้ต้องสงสัยว่าบูดหรือเสียหรือเปล่านะคะอันที่2นะคะให้ชิมดูถ้าสมมุติว่าชิมแล้วมีรสเปรี้ยวเหมือนนมเสียเราเคยรู้อยู่แล้วนะว่านมเสียเป็นไงคุณแม่ลองชิมดูก็ได้ถ้าชิมดูเนี่ยแล้วมีรสเปรี้ยวเหมือนนมเสียอันนี้ก็คือเสียแน่นอนนะคะและอันที่3นะคะก็คือนมตั้งทิ้งไว้เราไม่แยกชั้นปกติเนี่ยนมจะแยกชั้นนะคะเป็นนมส่วนหน้ากับนมส่วนหลังที่มีแฟตนมที่มีแฟตก็จะอยู่ข้างบนนะคะข้างล่างก็จะเป็นนมที่มีน้ำตาลแลคโตสเยอะคือนมส่วนหน้าส่วนกลางนะคะสำหรับนมที่เสียเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นว่าแยกชั้นนะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วนมที่มันตกตะกอนน่ะบางคนเอาตั้งทิ้งไว้นะคะหรือว่าเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยมันตกตะกอนเป็นก้อนๆเล็กๆเนี่ยถามว่าเสียไหมส่วนใหญ่ตกตะกอนเนี่ยก็ทานได้นะไม่ได้นับว่าเสียถ้าเสียเนี่ยให้ดู3อย่างนี้นะคะแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าช่องตู้เย็นต่างๆเนี่ยเราก็ดูตาม มาตรฐานว่าแต่ละช่องเนี่ยอยู่ได้สักกี่วันหมอป๊อปก็มีคลิปนะคะว่านมในตู้เย็นเนี่ยแช่ได้กี่วันนะคะก็สามารถไปย้อนดูได้หรือใครหาลิงก์ไม่เจอก็ ถามหมอป๊อปได้ใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อปก็ฝากไว้3ข้อนะคะวิธีการดูว่านมแม่เสียหรือบูดหรือไม่อันที่1นะคะดูเรื่องของกลิ่นนะคะถ้าเกิดว่ามีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอันนี้ต้องสงสัยว่าเสีย2ชิมดูนะคะถ้าเกิดว่ารสเปรี้ยวเหมือนนมเสียอันนี้คือเสียบูดแน่นอนและอันที่3ถ้าเกิดว่านมไม่แยกชั้นก็อาจจะสงสัยว่าเสียได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ